มีฮูมันบ่ล่ะ มีโตมันบ่ล่ะ สวัสดีจ้า มาเบิ่งบรรยากาศขุดอีปูอีกแล้วเด้อพี่น้อง เอาได้แล้วนะ <laughs> บอกว่าได้จบคลิปอยู่
ได้แล้วพี่
เออ
หลายเลยดิ
ใส่ โอ้ย ฮูใหญ่บ่แปลดอกลูก มันเป็นฮูหนู
คนมาบังคับ
มันฮูหนู มันแค่เอาได้ติลูก เออ นั่นล่ะ ไว้ถ้าไปอันดักเอา ฮูหนูหลายหลาย
มาดัก ไปเบิ่งว่าฮูใหญ่ฮูหนู
มาถือคู่ใส่ยายเนียมเร็ว
มันอยู่
ไปเบิ่งฮู
เอาน้ำมันดัก
ใส่เบิ่งฮูแบบใด ใส่ โอ้ ฮูหนู
หนู
พุ่นน่ะ ฮูบักใหญ่เลย
อ่ะ ขุดเบิ่ง
แปลวมันเลย
ขุดเบิ่ง
มีแต่ฮูหนูเลย
แปลวมันเลย
แปลวหนู ตัวน้อยก็เอาไปดองเนาะ มีแต่ตัวน้อยๆ ว่าเขาเจ้ามาขุดเอาหมดละ
นี่บ่ได้ตัวน้อยปานใดดอก
มีฮูบ่
ต้องไปดอง ตัวใหญ่เลยก็
ถึงแล้วบ่ น้ำดินทรายมันก็บ่ลึกปานใดเนาะ
ไปดองกับมันดีตาย ตัวใหญ่ใหญ่
โอ้ จะเบิ่ง ปูน้อย
ฮะ
ปูน้อย น้อย
แซ่บ
ปูน้อยเอาไปดอง
นี่คือใหญ่เกิน นี่ใหญ่เกิน
มันบ่ฮู้คือสั้นๆ ลงสั่นแหม
มันลงก็จะได้ดิน
มือปั้นข้าวเหนียวติดมือได้ลูก
กินข้าวบ่แซ่บเด้ ถึงแล้ว
ได้บ่ ตัวน้อยๆ หนึ่ง ลูกปู
ไปใส่เงี้ยปลาดุกคือสิแซ่บ
เออ
ลูกปู ลูกปู หาฮูใหญ่ๆ ตัวใหญ่ๆ
คันฮูใหญ่ก็ตัวใหญ่ดีโพดแล้วนี่เด้ พี่ มันยังสิใหญ่อยู่หรอวะตัวนี้เนาะ
มันดิ เห็นโตแล้ว ตัวใหญ่ปะ
ขาว งาม ตัวผู้แม่ซ้ำ
ตัวแม่ซ้ำเนาะ
มันดีเด้นี่ ไม่ คาบจังได๋ คาบดูดี
กัดมือ
กำลังเศร้าอยู่นี่ล่ะ เมื่อวานเลยหลายหลาย
ไปหาฮูต่อ ปูมันหน่อยแล้วเนาะ คนมาขุดหลายหลาย เบื่อแต่คนมาขุด ถ้าไปขุดทางห้วยคือสิบ่ได้กินดอกเนาะ มันลึกเนาะ กว่าจะได้แต่ละตัว แต่ว่าไปกินก็แซ่บแซ่บนะ อย่าบอกลูกว่าสิถืกด้ามเสียม มันปูขึ้นมันหยังล่ะ ระวังเด้อ ปูก็จะไปต้องจกดอก
ปูละ
มันบ่
เป็น
แล้วแม่ทางว่ามันเป็นฮูแบนน่ะ
รู้จักแล้ว ฮูแบนบ่ฮู้ ฮูกบ
ฮูแบนแบบนี้เด้
มันแข้งเสียมันคนไง
ฮูแบนแบบนี้ ฮูแมงงอดเด้ ตัวอย่างแมงงอด ปากคือแมงหยัง
แมงป่อง ปากมันคือแมงป่อง มันเงียบๆ ได้ไป ป๊าด ไปตะลึกใช่ไหม
ลึกว่ะ
มาทางขา
อันนี้ถมให้เราคืนเด้อ ให้เราถมพร้อม โอ้ย
ที่นั่นจะโขก
ฮะ บ่แม่นก็บ่เอาเด้อแม่
อ๋อ
คนละอย่างมันเป็นฮูงู
บ่แม่นหรอก ฮูงูอยู่ไหนฮูปู มันก็มามันกันแท่งมันก็จังซี่
เขาต้องไม่มีไม้เกาะตัว แม่นบ่ แม่นบ่ เห็นบ่
หมุนลงดีดี หมุนลง
โอ้ นั่นลง ตัวใหญ่อยู่
ตัวใหญ่แล้วขนมกันแท้
เบิ่งผลงาน
ได้หลายแล้ว
ได้หลายแล้ว
เออ
ปูขี้ดินทรายรับรองบ่มีปิง ก้นแล้วถมให้เพิ่นคืน
แล้วถ้ามันเป็นปูห้วยอะ
ปูห้วยมันมีปิง โอ้ เฮาขุดแล้วจั่งซี้ เฮาก็ถมให้เพิ่นคืนเด้ บ่แม่นว่าบ่ถมเด้ ขุดแล้วถมเพิ่นคืน เปิดมือจกเลยเด้อแม่ โอ้ ฮูคือใหญ่แท้
ปู
ฮูหนูแท้
ปูคือกบ
ปูอยู่เพิ่นแท้
หนู หนู หนูนะ
เฮ้ย คือดังแซะโลด
ทีนี้เนาะ ที่กระเบียงเฮานี่แหละ กระเบียง ว่าไปอัน
นี่บ่ เขาต้องมีเหล็กมาแงะตัวแม่ ต้องมีเหล็กมาเกาะเอา น้องต่อหาเบิ่งอยู่ทางข้างอันแท้น่ะลูก มีอีกบ่
บ่
หาข้างอันแท้มันตัวใหญ่
คือฮูหนู หนู หนูแท้
ก็คือฮูหนูมันฮูใหญ่ ไปเบิ่งตัวนี้สิตัวใหญ่หรือบ่ใหญ่ พ้อตัวไปแม่
พอแล้ว
เออ ตัวใหญ่
ตัวแม่เด้นี่ แม่ แม่ใหญ่ใหญ่คัก
ตัวแม่ อ่ะ ถม พุ้นเราก็ถมให้เพิ่นคืน เอ้ย
เสียงผู้ใดจามปึ๊ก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 อยู่นี่ ยังมาหน่อยจะได้วะ อันนี้เราก็แท้แล้วมันตัวใหญ่ อะไรกันนะคนแท้แล้ว ตัวใหญ่ละ หลายกูสมุนตัว
หลายอยู่ ไป ไปบ้าน ค่ำแล้ว เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งที่ดองไว้ แม่ลาวดองไว้ ว่าจะใส่ตำบักหุ่ง ว่าจะกินกับตำบักหุ่ง ได้มาแล้ว แล้วก็มาดอง เหลืองๆ นี่อันนั้นมันได้นี่ มันปู นี่ แต่แซ่บ แต่แซ่บ ดองใส่น้ำเกลือธรรมดา ตัวนี้ต้องเอาไปล้าง
ตัวนี้ดองแซ่บ
ดองแซ่บ
ตัวนี้
มันสิดอนของไทยก็
เปิดน้ำใส่ เปิดน้ำใส่แล้วก็ล้างเอา